ปลาหมึกนะคะ ตัวใหญ่มาก น่ากินมากเลยค่ะ กิน ซาชิมิก็ได้นะ แต่ว่า ผ่ามาแล้วชักไม่กล้ากินแล้วแหละ ดูนะคะ จะให้ดู น้องพยาธิค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย กระดึบกระดึบอยู่เลยเห็นปะคะ เนี่ยนะคะ หนึ่งตัว สองตัว เนี่ยค่ะ ติด ติดหนึบอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ย สาม สี่ อันนี้อีกตัวหนึ่ง มันติดหนึบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยเต็มเลย อันนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ย อันนี้ก็ใช่ พยาธิ ตัวหนึ่งแล้วนะคะ ปลาหมึกตัวหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมา นี่อีกตัวหนึ่ง ดูนะ นี่นะคะ นี่ดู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 ตัวนี้นะคะ เนี่ย กำลังยืดเห็นไหม กำลังไต่เห็นไหมคะ เด้งเข้าเด้งออกยืดใหญ่เลย แล้วก็นี่เห็นปะ นี่เห็นไหมคะ นี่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  เห็นกระดึบกระดึบไหมคะ ชาชิมิ ชาชิมิหมึกดิบ นี่นะคะ นี่นี่อีกนี่อีก โอ้มันติดไม้อ่ะ นี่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 ตรงนี้นะคะเนี่ย กำลังกระดึบกระดึบ เห็นไหม นี่ กำลังเดิน ตัวนี้จะเดินเห็นชัดมากเลย นี่ตัวนี้ นี่เห็นไหม ตัวนี้เดินชัดมากเลยค่ะ มันจะหนีมั้ง หนีตายมั้งเนี่ย ดูดิ ญี่ปุ่นใครบอกไม่มีพยาธิมีนะคะ ซาชิมิ กินดิบๆ กินพยาธิไปเลยนะคะ นี่อีกตัวหนึ่ง อื้อหือ แล้วอันนี้นะคะ เนี่ยมันเกาะ พยาธิอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันเกาะ เกาะ ในท้องปลาหมึกเต็มเลยเนี่ย ดูดิ นี่กำลังเดินนะคะ ดูสิ โอ้ย นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย กำลังจะไต่ออก จะกล้ากินไหมวะเนี่ย แพงด้วยดิ ต้มให้มัน โอ้โห แม่อุตส่าห์กินชอบกินปลาหมึก เห็นพยาธิแล้วอ้วกจะแตก เพิ่งจะมาสังเกตวันนี้เองค่ะ กินต้องหลายรอบแล้ว แล้วก็สงสัยอย่างหนึ่งคือ ที่สงสัยนะคะอีโอ้ยคอจะแตก สงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันเนี้ยมันคืออะไรคะอุ้ยอันนี้ก็พยาธิเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ตัวพยาธิทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูดิ แต่ไม่รู้มันอยู่ในนี้เปล่าไอ้เหลืองๆนี่มันคืออะไรคะมันคือขี้เหรอคะ เนี่ยขี้พยาธิเหรอ เอ้ยไม่ใช่ขี้พยาธิพูดผิดขี้ปลาหมึกเหรอคะกินได้เปล่าเอ่ย ผู้รู้บอกด้วยนะคะอี แค่นี้นะคะ ปลาหมึกปลาหมึกซาชิมินะคะ กินได้ถ้าใครไม่กลัวพยาธิ โอเคแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย